สวัสดีครับ กินก่อนเดี๋ยวค่อยผอมกับผม EP นี้เราจะมาทำเมนูญี่ปุ่นกันนะครับผม ดูจากการแต่งตัวแล้ววันนี้เราจะมาทำเมนู พาสต้า <laughs> ไม่ใช่ครับ นี่เราจะมาทำโซบะเย็นกันครับผม โซบะเย็นเป็นเมนูคลายร้อนของประเทศญี่ปุ่นครับ เขาจะนิยมกินกันช่วงฤดูร้อนนะครับผม วัตถุดิบของเราที่ต้องเตรียมนะครับหนึ่งคือเส้นโซบะเย็นนะครับผม หาซื้อได้แถวซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับผม แล้วก็ซอสโชยุสำหรับจิ้มกับเส้นนะครับผม หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ต้นหอม เอาไว้โรยหน้า แล้วก็สาหร่ายเอาไว้โรยหน้าเหมือนกัน จริงๆเราจะต้องซื้อเป็นสาหร่ายโรยหน้าแบบเส้นเล็กๆๆแต่มันห่อละ100กว่าบาทเราใช้ไม่เยอะเราก็เลยซื้อนี้มาซอยแทน แล้วจริงๆมันต้องมีของทอดกินกับของทอดนะครับ แต่เราขี้เกียจทอดก็เลยซื้อพวกของทอดมากิน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามันยากแค่ไหน ไปดูกันครับผม มาครับมาถึงขั้นตอนการทำอันดับแรกเราต้องต้มเส้นกันนะครับ น้องแก้ม
สวัสดีค่ะ
ต้มเส้น ต้มเส้นให้เอา เส้นหนึ่งถุงนะครับ น้ำหนัก 200 กรัม ครับหลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เส้นลงไปนะครับ
ตัดเอา โอเคค่ะ ยังเหลือแหมอันค่ะ
ครับ ที่ใส่นะครับเราต้องปิด ไงวะ ปล่อยไปนะครับ ปะปะ
ค่ะ
ข้างถุงบอกให้ต้มกี่นาที ต้มทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ อีก 5 นาทีเรามาดูอีกทีครับ
5 minutes later.
หลังจากนั้นนะครับเราก็มาแช่น้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะครับ
มาเลย ไปเลยครับ
หลังจากนั้น ก็กินได้เลยครับ <laughs> เสร็จแล้ว
จัดจาน
เดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะกันนะครับ มาแล้วครับ เสร็จเรียบร้อย โซบะเย็นของเรา เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะจ๊ะ วิธีการทานนะครับผม เอาเส้นจุ่มลงไปในโซยุ นะครับ มา ไป เหมือนกินที่ร้านเลยครับผม หมาเห่าด้วยครับผม <laughs> หมาเห่าเลยครับตอนนี้ นี่นะครับคุณผู้ชม สวย สดชื่นมากเลยครับผม กินกับของทอด ยังไงเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับ เมนูง่ายๆสำหรับหน้าร้อนนี้ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยครับผม เจอกัน EP หน้าครับผม ไปแล้วครับ ฟิน